สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สโมสรนะคะ อยู่กับดิฉันการดาแย้มบุญเรืองค่ะ คุณผู้ชมคะภาพสีน้ำนะคะ ที่แฝงไว้ด้วยเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนบ้านเรือนนะคะ อาคารค่ะตึกต่างๆนะคะ ที่ฐานความรู้สึกค่ะ แล้วก็ภาพความทรงจำของศิลปินนะคะ นอกจากคุณผู้ชมค่ะจะได้เห็นถึงความงดงามนะคะ จากการใช้เทคนิคพิเศษของการใช้สีน้ำของศิลปินแล้วนะคะ แต่ว่าผลงานเหล่านี้ค่ะ ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบำบัดนะคะของศิลปินค่ะ ในการบำบัดความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ทรมานจากอาการป่วยนะคะ ทั้งหมดนี้นำมาจัดแสดงในนิทรรศการค่ะ บ้านริมน้ำนครชัยศรีวันนี้ดิฉันอยู่กับศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานค่ะ อาจารย์สุรพลแสนคำนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาจิตรกรรม คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะถ้าเราเห็นจากภาพเปิดเมื่อสักครู่นี้รวมถึงภาพที่นำมาแสดงวันนี้ด้วยนะคะจะเห็นว่าเป็นภาพของบ้านเรือนห้องแถวต่างๆ
ครับผม
ที่อยู่ริมน้ำนะคะทำไมอาจารย์ถึงเลือกสร้างสรรค์เป็นแนวนี้อะคะ
ครับ อาจเพราะด้วยความผูกพันนะครับว่าเพราะผมโตมาแบบนั้นนะเห็นตั้งแต่เด็กก็เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะแทบจะไม่เหลือแล้วถูกรื้อไปหมดแล้วด้วยกาลเวลาเป็นสร้างเป็นตึกแถวหมดนะครับ
ถือว่าเป็นแนวที่อาจารย์วาดมาตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วผม แล้วผมเคยอยู่ครับ
อืมแสดงว่าทั้งหมดนั้นก็ถือว่ามีความผูกพันมีเรื่องราวที่อาจารย์เคยเจอมาหมด
ครับมีความผูกพันครับ ครับ เคยผูกพันเคยอยู่ครับ
อืมที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ก็ที่นครปฐม
อืม
ที่กำแพงแสนบ้านเกิดครับ
อืมอย่างเราเห็นว่าอย่างผลงานอาจารย์เป็นภาพสีน้ำบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าสีน้ำอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าสีน้ำมันหรือเปล่าหรือว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบสีน้ำเท่าไหร่แต่อย่างอาจารย์เนี่ยชอบสีน้ำแล้วก็สร้างสรรค์จนผลงานโดดเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายด้วยเหมือนกันอาจารย์อะไรทำให้อาจารย์ชอบที่จะวาดเป็นสีน้ำอะคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าหนึ่งมันมันสะดวกพกพาได้ง่ายสำหรับผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วอย่างเรื่องของการใช้เทคนิคต่างๆค่ะอาจารย์
ก็ ก็มันก็ทำได้ทั้ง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 สีน้ำมันก็ทำได้สีน้ำก็ทำได้ครับ
ถ้าพูดถึงความแตกต่างอย่างอาจารย์เนี่ยค่ะระหว่างระหว่างสีน้ำมันกับสีน้ำอาจารย์ว่าอันไหนที่อาจารย์เออชอบมากกว่ากันแล้วอะไรที่ทำให้อาจารย์ชอบอะคะ
แตกต่างครับแต่ ผมชอบสีน้ำมากกว่าเพราะถูกอาจจะถูกลักษณะกับเฉพาะตัวผม
อืม ค่ะ
คือการทับซ้อนบางๆค่อยๆซ้อนไปเรื่อยอาจจะถูกกับลักษณะของผมนะครับ
อืม อืมอย่างถ้าเราดูผลงานอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่ด้านข้างอาจารย์จะเห็นว่าให้รายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจน
ครับผม ครับผม ครับ
นะคะอย่างภาพต่างๆอาจารย์นี้อาจารย์ใช้เทคนิคอะไรอะคะ
เทคนิคสีน้ำครับ
อืมยังไงบ้างคะที่ทำให้มันดูมีมิติแล้วก็ดูรายละเอียดชัดเจน
ก็ ก็ ก็ขึ้นรูปรวมๆไปก่อน
อือฮึค่ะ
ทั้งหมดไปก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด คือแยกไอ้ส่วนที่เป็นแสงกับเงาก่อนนะครับ
อือฮึ อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นทั้งหมดไปก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็มาแยกไอ้ส่วนที่เป็นแสงกับส่วนที่เป็นเงาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนึงครับ
อืมแล้วอย่างถ้าเกิดว่าอย่างอาจารย์เองก็บอกว่าอาจารย์ก็ใช้สีน้ำมันมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
ทำไมถึงอาจารย์ถึงเออเลือกที่จะเอาสีน้ำก่อนนะคะ
เพราะว่าสีน้ำมันหนึ่งมันพกพาได้ง่าย
อืม
และพอผมป่วยด้วยมันก็ยิ่งสะดวกใหญ่ครับแล้วมันไม่มีอันตรายต่อสุขภาพครับ
อืม อืมอย่างสีน้ำนี่เริ่มเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เริ่มตั้งแต่ เริ่มจริงจังเนี่ยตอนปีประมาณปีสี่ สี่สองสี่สามครับ
อืม
สมัยก่อนก็เขียนเล่นๆเป็นการบันทึกธรรมดาทั่วทั่วไป
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วอย่างช่วงแรกๆก่อนหน้านี้เราก็ใช้สีน้ำมันมาตลอด
ครับผม
อืมค่ะอย่างภาพเหล่านี้เราจะเห็นว่าอ่าถ้าเทียบระหว่างภาพด้านข้างอาจารย์ฝั่งนั้นนะคะกับภาพนี้
ครับผม
ดูจริงๆแล้วเนี่ยดูที่ตาจะรู้สึกได้เลยว่าค่อนข้างจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันเหมือนกันอันนี้คือช่วงหลังๆมาก็คือผลงานอาจารย์จะเป็นออกมาแนวนี้อันนี้เป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับ เพราะตอนตอนผมป่วยเนี่ยครับไอ้ไอ้การที่พอพอป่วยปั๊บไอ้เรามือแขนกับมือก็ใช้ได้ข้างเดียวไอ้อาจารย์จะมานั่งเก็บรายละเอียดเหมือนเมื่อก่อนมาทำมาทำไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะคือเอาทำได้มือเดียวนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มันเป็นพลังจากข้างในที่ จังหวะที่เราป่วยอยู่เนี่ยเราก็รอเอ๊ะเราจะหายหรือเปล่า
ค่ะ
เราจะหายเป็นปกติไหมอะไรเงี้ยมันเป็นพลังเก็บกดจากข้างในครับเราออกมาโดยไม่รู้ตัวครับ
อืมพูดถึงคือสิ่งที่อาจารย์วาดออกมาถือว่าเป็นตัวบำบัดด้วยเลยไหมคะความรู้สึกแล้วอาจารย์ถ่ายทอดอารมณ์นะตอนนั้นหรืออะไรยังไงคะ
ครับผม บำบัดด้วยครับ ก็ด้วยด้วยด้วยสีเพราะว่าพอจังหวะที่ป่วยเนี่ยเราก็รอรอเวลาเอ๊ะเราจะหายเมื่อไหร่อย่างเงี้ยผมพอกลับมาผมก็ทำเลยเขียน เขียน รู้สึกมันมันมีความสุขดีมันทำให้เวลามันไปเร็วขึ้นไม่ไม่ทรมาน
อืมแต่ถ้าพูดถึงตัวร่างกายของเราเองอย่างมือข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้มันจะมีผลค่อนข้างเยอะไหมคะอาจารย์
ก็ เยอะครับ
อืม ยังยังไงบ้างอะคะมัน
คือบางทีมันใช้มือเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษปลิว
อืม
เดี๋ยวน้ำหกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
จะบีบสีก็บีบไม่ต้องใช้ปาก ใช้ปากช่วยไงครับ
อืม
หรือก็ต้องให้วานคนอื่นช่วยบีบให้
อืม ค่ะ เราก็ใช้เวลานานขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าภาพหนึ่ง
ครับ
อืม
ความคล่องตัวมันน้อยลงไปครับ
ค่ะ อืมอย่างถ้าพูดถึงภาพนี้อันนี้อาจารย์วาดภาพอะไรอะคะอันนี้ที่ไหนอะคะอาจารย์
ก็บ้านริมน้ำนะครับ
อืม ที่ไหนอะคะอาจารย์
ก็หลายที่มันมีทั้ง คือผม คอนเซปต์เนี่ยผมคือแม่น้ำท่าจีนเนี่ยผ่านสุพรรณเรียกแม่น้ำสุพรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเข้าผ่านสุพรรณผ่านสามชุก ผ่าน ศรีประจันผ่านสองพี่น้องผ่านเก้าห้องนะพอหลุดจากนั้นมาก็เข้าบางเลนเข้าบางหลวง
อือฮึ
เข้าบางเลนเข้าก่อแรด เข้านครชัยศรีเข้าสามพราน
ค่ะ
พอเข้านครชัยศรีก็เรียกแม่น้ำท่านครชัยศรี
อืม
พอพ้นจากสามพรานไปเข้าสมุทรสาครก็เรียกแม่น้ำท่าจีนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะคือเหมือนกับมีแม่น้ำหลายสายแต่ทำไมอาจารย์เลือกที่จะใช้ชื่อนิทรรศการว่านครแม่น้ำนครชัยศรีอะคะ
ผมเป็นคนนครปฐมครับแล้วผมผูกพันอยู่อะ
ค่ะ
เคยนั่งเรือ ดูความงามของสองฝั่ง
อืม
สมัยก่อนการการสัญจรกับทางเรือจะสะดวกที่ที่สุด
อืมก็คือเป็นภาพจำของเราตั้งแต่เด็กๆอาจารย์เคยใช้ผ่านเส้นทางแม่น้ำนครชัยศรีบ่อยๆไหมคะถ้าพูดถึง
ครับผมครับผม บ่อยครับ
อืมตรงนั้นแต่ก่อนเราเห็นวิถีชีวิตแบบไหนอะคะแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว
คือ เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างในตัวจังหวัดนครปฐมมันมันจะมีคลอง คลองเจดีย์บูชากับคลองพญาพาน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันตื้นเขินนะครับ
อืม
คือคลองพวกนี้จะไหลลงสู่แม่น้ำนครชัยศรีทั้งหมด
ค่ะแล้วอืมแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนความอุดมสมบูรณ์มันเป็นยังไงคะ
แต่ก่อนสมบูรณ์เพราะเพราะชาวบ้านเขาจะใช้ในการสัญจรไปไหนไปไหนแต่ปัจจุบันนี้บางเส้นก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ อืมอืม
เพราะมันตื้นเขินครับ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าเหมือนหลายภาพก็คือสถานที่เหล่านี้ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
อืมคืออย่างมียกตัวอย่างไหมคะสถานที่ไหนบ้างที่อาจารย์เออวาดแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยไม่มีแล้ว
แถวเกาะแรดแถวบางปลาแถวนี้นะครับ แถวนี้ ถูกรื้อไปหมดแล้วครับ
อืม ยังมีที่หนึ่งจะยกตัวอย่างก็คือเหมือนเป็นวาดบ้านของอาจารย์เองใช่ไหมคะอันนั้นวาดที่ไหนบ้านบ้านอยู่นครชัยศรีหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ไหนอะคะแล้วอย่างภาพบ้านนั้นอาจารย์ต้องการจะสื่อหรือว่าถ่ายทอดอะไรอะคะ
ครับผม อ๋อ อยู่ที่กำแพงแสนครับถ่ายทอดเห็นว่า
หลังหลังนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม อันนี้เป็นเหมือนกับอาจารย์จะถ่ายทอดอะไรอะคะ
คืออยากให้เห็นว่าภูมิปัญญาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอย่างพวกช่อง ช่องลมเงี้ยนะ
ค่ะ
ช่องลมช่องระบายอากาศเนี่ยคือบ้านเราประเทศไทยมันเมืองร้อนไงคนสมัยก่อนเขาคิดมาก อย่างอย่างที่เนี่ยไหม
ค่ะ
แม้กระทั่งครัวเนี่ย
อืม
การเก็บมีดกับอะไรเขาเขายังนะไอ้ร่องไม้นิดเดียวเขาสามารถเสียบไปเพื่อเก็บสิ่งของเครื่องใช้ไว้ไม่ให้ไม่ให้เกิดอันตรายแล้วก็จะเวลาใช้จะหยิบง่ายขึ้น
อื มก็คือเหมือนกับอาจารย์วาดเนี่ยไม่ได้ให้คนดูแค่ความสวยงามนะแต่ว่าจริงๆยังจะเห็นวิถีชีวิต
ครับ นี่ชีวิตความเป็นอยู่ครับ
ในนั้นด้วยอืมนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะที่เป็นวิถีชีวิตที่อาจารย์ใส่เอาไว้ในผลงานนะคะ
ความจริงมันมีพวกถ้าสังเกตให้ดีนะพวกช่องลมต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีอย่างช่องลมอย่างบางอันเนี่ยใช้ ตีแปะแผ่นเป็นแผ่นนะแต่บางอันก็ใช้ใช้
ค่ะ
ใช้เป็น เป็นช่องเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อให้ลมพัดผ่านนะบางทีก็ใช้เป็น เหมือนตีทะแยงมีหลายแบบครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันหาช่างทำยากครับ
อืม อาจารย์คือถ้าบอกว่าพวกภาพเหล่านี้เนี่ยถือเป็นภาพที่ตอนนี้ไม่มีให้เห็นแล้วแสดงว่าอาจารย์ต้องวาดจากความทรงจำ อะไรที่ทำให้อาจารย์จำรายละเอียดพวกนี้ได้ขนาดนี้อะคะ
ก็ ยังมีอยู่แต่เหลือน้อยครับ
อืม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออาจารย์ก็คือใช้ภาพจากความทรงจำทั้งหมดวาดใช่ไหมคะ
ครับความทรงจำครับ
เอออะไรที่ทำให้แบบจำขนาดนี้อะคะเพราะอะไรอะคะอาจารย์
ก็อาจจะเป็นเพราะผม ก่อนป่วยผมเที่ยวมากไปดูสถานที่ต่างๆเก็บข้อมูลไว้เยอะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางบางแห่งก็ถูกรื้อไปแล้วนะครับ
อืมอย่างเคยกลับไปดูแล้วก็อ้าวที่เดิมหายไปแล้วอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ครับ ครับมี อย่างประตูบ้านประตูบ้านสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
คิดดูคุณผมภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนะเขาใช้แผ่นกระดานเป็นแผ่นๆนะเขาใช้มาร์กนะมีร่องนะ มีร่องนะ เวลาพอ เอาจะออกไปข้างนอกก็ขัดแตะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
เวลาจะกลับเข้ามาก็ผลักเข้าไปก็ฮะ มีไม้ สอดฮะเพื่อปิด
อืม
ซึ่งปัจจุบันหายากครับครับ
อืมอย่างผลงานที่ได้รางวัลของอาจารย์ก็เป็นภาพชุดบ้านเก่าใช่ไหมคะอันนั้นเป็นภาพชุดไหนอะคะอาจารย์
ครับผม บ้านเก่าครับ ชุด ชุดเก่าครับ
อืม
ชุดเก่าที่บ้านเก่าผมเมื่อกี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ชุดเดียวกันครับ
อืม อย่างอาจารย์เองเนี่ยก็คือตอนตอนที่ถ่ายทำทุกตอนที่วาดทุกครั้งอะนะคะอาจารย์จะแบบคิดยังไงก่อนไหมคะว่าเอออยากจะให้คนที่ดูเนี่ยเขาได้อะไรจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากเห็นว่าเห็นอยากเห็นเรื่องของการ อนุรักษ์ไว้เพราะว่า มันภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนะครับ
อืม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วด้วยนะคะ
ไม่ค่อยมีเห็นเรือน้อยมากแล้วครับ
อืม คืออีกอย่างหนึ่งที่สงสัยก็คือว่าอาจารย์ใช้เล่าผ่านสายน้ำอย่างที่บอกตั้งแต่แม่น้ำท่าจีนมาจนถึงนครชัยศรีแล้วกลับไปเป็นท่าจีนเหมือนอาจารย์ต้องการจะสื่ออะไรผ่านสายน้ำตรงนี้หรือเปล่าอะคะ
ครับ ครับ คือ ผมก็อย่าง ชุดชุดนี้ผมทำนะทำที่ สามชุก
อืม
ก็เห็นวิถีชีวิตของคน คน คนจีนที่อพยพมาสมัยก่อนพอก็มาทางเรือไงก็ขึ้นตลาดสามชุก
ค่ะ อืม
ก็วิถีชีวิตของคนจีนสมัยก่อนก็มี ชีวิตการดำรงอยู่นะมีวัฒนธรรมมีอะไรของเขานะครับพอผ่านจากสามชุก ก็มาศรีประจัน ศรีประจันก็ ก็เหมือนเดิมนะเป็นชุมชนของคนจีนนะครับ
ค่ะ
ศรีประจันมาสองพี่น้องเก้าห้อง พอพ้นจากตรงนั้นก็เข้าสู่บางหลวง เหมือนกันบางหลวงบางเลนเกาะแรดบางปลาก็เข้าสู่นครชัยศรี
เหมือนอาจารย์จะให้เห็นความสำคัญของสายน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
ครับว่ามันมีประโยชน์ครับมันมีประโยชน์มัน มันมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ มันมีวิถีชีวิตของเขามีความสุขของวิถีชีวิตตามสายน้ำนะครับ
เหมือนคนเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นวิถีชีวิตแบบนั้นแล้วด้วย
ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับน้อยครับ
อืมและอย่างอย่างเส้นทางเหล่านี้ค่ะอาจารย์เดินทางไปเองกี่ที่บ้างอะคะ
ผมไปมาแทบทุกที่ครับ
ก็คือเดินทางไปไปแล้วก็ไปวาดตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ครับ ครับวาดสดวาดที่จริงมากแล้วก็ถ่ายรูปมาบ้างครับ
อืม อืม
แต่ช่วงก่อนเนี่ยวาดที่จริงแต่พอป่วยเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า มันไม่สะดวกไม่คล่องตัวเดินยากครับ
ก็เดินทางลำบาก อืม
อย่างที่นครชัยศรีจะมีคลองอยู่คลองนะ
ค่ะ
ซึ่งมันมาจากคลองเจดีย์บูชาคลองพญาพานนะ เขาเรียกมาออกแม่น้ำท่าจีนที่นครชัยศรีเขาเรียกคลองต้นสนซึ่งเป็นบ้านชุมชนเก่าสวยงามมากแต่ปัจจุบันนี้พังหมดแล้วครับ
ค่ะ อืม
ผมเพิ่งผมเพิ่งเข้าไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเข้าไปดูไปถ่ายรูปมาสวยครับ วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยมันพัง
อืม
ผมเพิ่งได้ข่าวว่าเขากำลังจะบูรณะใหม่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
อันใหม่ของนครปฐมอีกที่ครับ
อืม แต่ว่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ได้วาดผ่านลงบนผลงานของอาจารย์แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับครับผม
คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของความเจ็บป่วยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างงานศิลปะนะคะแต่ว่าสำหรับอาจารย์สุรพลค่ะนี่ถือว่าเป็นการนำมาใช้บำบัดแล้วก็ถือว่าเป็นการนำมาใช้เล่าเรื่องราวของตัวเองรวมถึงเรื่องราวที่อยากจะบอกด้วยนะคะผ่านผลงานนะคะให้กับผู้ชมได้รับรู้กันนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ